เนตรชนกอิงภูน้องแพงนะคะอายุ สิบหก ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วง นะคะท่านที่สี่นายภูริวัฒน์ภูดวงดาบน้องโอมนะคะอายุ สิบเก้า ปี
นะครับยิ้มด้วยเด้อ
สำหรับช่วงนี้นะคะช่างภาพกำลังกำลังถ่าย
เทพีของเรา
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
บานพญาคันธาขึ้นไปสู่โลกกับพญาแถน นะครับหยุดอยู่เลยบานเอานะครับก็ พี่น้องก็บันทึกภาพไว้เลย นะครับ
สวยงามอลังการเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขบวนที่ประดับประดาตกแต่งไปด้วยผ้าไหมแพรวา
ใช่
สีดั้งเดิมนะคะก็คือสีแดงข้างนะคะ
ครับผม ใช่ นะครับสวยงามครับรูปหล่อด้วย โอ้โหนะครับผู้ผู้ถือป้าย ผาแดงนางไอ นางสาว สุธาสินี สายโน นะครับชื่อเล่นน้องวุ้นเส้นนะครับอายุสิบเจ็ดปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วง
ผาแดง ได้แก่นายณัฐวุฒิมุรตาน้องเวฟนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพคำม่วงนะคะมาพร้อมกับนางไอ่นะคะนางสาวจิรัชยา
นี่ไงนะครับสวยๆก็ดึงมาได้นะครับมาช่วยพี่น้องชาวบ้านโพนมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ บุญบ้านโพนได้ สวยงามนะครับ
สวยงามอลังการหาชมได้ยากเลยนะคะ
ใช่ใช่
ขบวนแห่บั้งไฟแพรวานะคะมี ที่แห่งเดียวก็คือที่บ้านโพน
บ้านโพนนะครับ
นะคะเป็นต้นตำรับผ้าไหมแพรวา
การแห่สวยงามก็อยู่ที่บ้านโพน นะครับไม่แพ้ที่อื่น ไม่แพ้ที่อื่นดูบั้งไฟครับบั้งไฟ เป็นยังไงครับถ่ายรูปไว้ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับในปีนี้ ว่า เราได้มาชมบุญอยู่ที่ บ้านโพนนะครับอยู่ที่บ้านโพน
ปีนี้นะคะฝนต้องดีนะคะฟ้าฝนเป็นใจ
ครับ พญาแถนรู้
หลัง ค่ะ
พญาแถนรู้ว่าพี่น้องชาวบ้านโพนอยากได้อยากให้ฝนตก
ค่ะก็งานของเราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ ครับผมครับผม
ค่ะ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะบ้านใกล้เดินเคียงเราก็จะได้รับชมความอลังการของขบวนแห่บุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์แบบนี้ทุกๆปีนะคะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นงาน
อ๋อ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของชาวผู้ไทยอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์ของเรานะคะ
นี่คือการฟ้อนละคร
ละคร
ฟ้อนละครเนาะนะครับมาแล้ว เอากองตุ้มมาก่อนกองตุ้มมาก่อนนะครับ
ขบวนฟ้อนกองตุ้มนี้มีประวัติความเป็นมา ยังไงคะอาจารย์เล่าสู่พี่น้องเรา
ตั้งแต่ ปู่ ตั้ง <laughs> ตั้งแต่ปู่ย่าพุ่นละเนาะเป็นผู้ที่นะครับถ้าถึงบุญเดือนหก ปู่อะไรนะ
ผู้สังกษา
ไม่